การ์ตูนเก่าสมัยเด็กที่หาดูแทบไม่ได้แล้ว ถ้าใครเคยดูเรื่องนี้มันจะเป็นเรื่องของไอเด็กผมม่วงที่แบกค้อนอันใหญ่ๆกับชอบเก็บเหรียญรูปตัว X อ่ะ โดยเรื่องนี้มันเก่าแล้วเว้ยตั้งแต่ปีคศ สองพันหนึ่งอ่ะ คือเรื่องนี้มันมีชื่อเรื่องว่าโคโลเกะเจ้าหนูค้อนปอนกูก็จำเสียงพากย์เขาแทบไม่ได้แล้วแหละ แล้วถ้ามึงไป search การ์ตูนเรื่องนี้มึงก็จะเจอไก่โคโลเกะเว้ย คิดดูดิหายากแค่ไหนเนี่ย และที่กูรู้จักเรื่องนี้ได้ก็เพราะว่าซีดีเถื่อนตามตลาดนัดที่เขาวางขายกันอ่ะ ซึ่งถ้าถามหาความแปลกใหม่ในสมัยนั้นการ์ตูนเรื่องนี้สนุกนะเว้ย โดยพล็อตเรื่องมันจะเกี่ยวกับเหล่า banker ที่รวบรวมเหรียญรูปตัว X ซึ่งไอเหรียญเนี้ยมันจะมอบความต้องการของผู้ใช้ให้ แล้วแต่ว่าเราเก็บเหรียญได้เท่าไหร่ ซึ่งมันก็เป็นการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ต่อสู้กันโดยใช้เหรียญเป็นเดิมพัน และแต่ละคนก็จะมีความสามารถพิเศษที่ต่างกันเว้ย ซึ่งเอาจริงๆมันก็แอบคล้าย Hunter x Hunter นะ แต่ว่าพระเอกในเรื่องนี้มันเก็บเหรียญเพื่อไปชุบพ่อมัน แต่คงจะชุบชีวิตการ์ตูนเรื่องนี้ไม่ได้แล้วแหละ เพราะว่าที่หาดูได้ตอนนี้มันมีแค่ซับเวียดนามเว้ย คือถ้ามึงดูมึงน้ำตาไหลแน่นอนแปลไม่ออก ก็กูก็มาเล่าให้ฟังเฉยๆเพราะว่ากูคิดถึงการ์ตูนเรื่องนี้มากแต่ถ้าข้อมูลตรงไหนผิดพลาดกูแปลมาจากวิกิพีเดียนะ แล้วเดี๋ยวไปเจอกัน อี พี หน้าว่าจะมีการ์ตูนเรื่องไหนที่คนลืมกันอีกบ้าง